สัตว์ทุกหมู่เหล่าล้วนแสวงหาพระนิพพาน คือความดับทุกข์ แต่เพราะความเขลา รู้เท่าไม่ถึงการ จึงพยายามดับทุกข์ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง ความทุกข์จึงเกิดมีมาให้ดับอยู่ร่ำไป สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ การให้ทานนอกจากจะเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์สมบัติแล้ว หากทำถูกหลักวิชา ยังเป็นที่มาแห่งรูปกาย ที่งดงามและบริวารที่เชื่อฟังอยู่ในโอวาทอีกด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทานที่ให้ด้วยความศรัทธา คือ เชื่อในผลของทาน ย่อมมีอานิสงส์ทำให้เป็นผู้มีรูปที่งดงาม น่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนัก ถ้าให้ทานด้วยความเคารพ คือเคารพในวัตถุทาน หมายถึงสิ่งของที่จะนำมาให้ทาน เป็นสิ่งของที่ประณีตและเคารพในผู้รับทาน คือการให้ด้วยอาการที่เคารพนอบน้อม ย่อมมีอานิสงส์ ทำให้มีบุตรธิดาบริวารเชื่อฟังอยู่ในโอวาท ทั้งนี้ รูปกายที่งดงามน่าดู ที่น่าเลื่อมใส บุตรธิดาที่เคารพเชื่อฟังอยู่ในโอวาท เป็นสิ่งที่ใช้เงินซื้อไม่ได้ จะได้มาด้วยเหตุ คือการให้ทานด้วยความศรัทธาและความเคารพ ทานกุศลที่ให้ด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพนั้น จึงมีอานิสงส์อันไพบูลย์นำความสุขอันประณีตมาให้แก่ เราเป็นใหญ่ในการให้ทานครับ ท่านผู้ฟังครับ ทานบารมี เป็นเบื้องต้นของการสร้างบารมี ย้อนไปในอดีต สื่อสงไขยเศษแสนมหากัป สุเมธดาบสโพธิสัตว์ ได้รับพยากรณ์จาก พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต สุเมธดาบสจึงใคร่ครวญตรวจตราถึงธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า ได้เห็นทานบารมีเป็นข้อแรก จึงกล่าวสอนตนเองว่า หม้อน้ำที่เต็มเปี่ยม ใครผู้ใดผู้หนึ่ง คว่ำปากลง น้ำย่อมไหลออกหมด ไม่ขังอยู่ในหม้อ ฉันใด ท่านก็ฉันนั้นเหมือนกัน เห็นยาจกไม่ว่าจะต่ำทราม สูงส่ง และปานกลาง จักให้ทานให้หมด เหมือนหม้อน้ำที่เขาคว่ำปากลงไว้ การไปสู่นิพพานไม่ใช่ว่าจะไปภพเดียวชาติเดียวก็ได้ เนื่องจากชีวิตมีเวลาที่จำกัด จึงต้องอาศัยการเดินทางไปหลายภพหลายชาติ การเดินทางจึงจำเป็นต้องมีเสบียงติดตัวหล่อเลี้ยงชีวิตให้เราได้อาศัยชีวิตที่มีอยู่ ศึกษาค้นคว้าหนทางพระนิพพานได้อย่างเต็มที่ เหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ของเรา เมื่อท่านตั้งความปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ท่านก็ตรวจตราพบว่าทานบารมีนี้ควรเป็นเบื้องต้นที่ทำให้การสร้างบารมีอย่างอื่นสะดวกสบาย เพราะถ้าขาดทานบารมีแล้ว ภพชาติต่อไปก็จะเป็นคนอดอยากยากจนขัดสน สร้างบารมีก็ไม่สะดวก เพราะห่วงเรื่องทำมาหากิน เมื่อทำมาหากินฝืดเคือง ก็ต้องประกอบมิจฉาอาชีวะ ลักขโมยบ้าง ปล้นจี้บ้าง ในที่สุดชีวิตก็ตกต่ำ ทั้งในภพนั้นและในอบายภูมิ แต่ถ้ามีชีวิตสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติ จะให้ทานต่อก็สะดวก จะรักษาศีลก็สบาย จะเจริญภาวนาก็ไม่ติดขัด แม้บารมีอื่นๆ ก็สร้างได้อย่างสะดวกสบาย เพราะไม่ต้องทำมาหากินให้ลำบากลำบน เนื่องจากอานิสงส์แห่งทานบารมีที่ตนได้กระทำไว้ ท่านผู้ฟังครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ถ้ายกให้โภชนะชื่อว่าในฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ผู้ให้ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วย ฐานะทั้งห้าประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ถ้าใครอยากได้ฐานะทั้งห้าประการ คือ ฐานะที่หนึ่ง มีอายุขัยที่ยืนยาว ไม่ตายก่อนถึงเวลาอันควร สุขภาพแข็งแรง มีรูปสมบัติที่งดงาม ฐานะที่สอง มีผิวพรรณที่ผุดผ่อง งามไปทุกวัย ตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัย กระทั่งปัจฉิมวัย แก่เฒ่าแค่ไหน คนก็อยากเข้าใกล้ เพราะเห็นวรรณะผ่องใส สะอาด เกลี้ยงเกลา ละเอียดเนียน ฐานะที่สาม มีความสุขกายสุขใจ คือจะไม่ค่อยปวดเมื่อย ไม่มึน ซึม งง นั่งสมาธิก็นั่งได้นาน มีความสบายกายและความสบายใจอยู่ตลอด ฐานะที่สี่ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ย่อท้อไม่เป็น ไม่ว่างานใหญ่โตแค่ไหน มีกำลังความคิด จะมองปัญหา มองงานได้ทะลุปลุดโปร่ง แก้ไขปัญหาได้ มีกำลังวาจาที่พูดไปแล้ว ใครก็เชื่อฟัง น่าทำตาม และมีกำลังกายที่แข็งแรง ไม่เหน็บไม่เหนื่อย ฐานะที่ห้า มีปฏิภาณ คือ ไหวพริบเฉลียวฉลาด รู้แจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านผู้ฟังครับ ฐานะทั้งห้าประการนี้ เราจะใช้เงินซื้อไม่ได้ จะเอาสิ่งของอะไรแลกเปลี่ยนก็ไม่ได้ จะได้มาด้วยเหตุห้าประการ เดียวคือการให้ทานครับ ท่านผู้ฟังครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คนเรานี้เลือกเกิดได้ โอกาสที่เราจะเกิดนี้มีอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้โอกาสนั้นหรือไม่ ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนั้น เวลามาเกิดเป็นผู้ที่มีฐานะยากจน เราจะได้ยินแต่ถ้อยคำปลอบใจว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ และก็ให้กำลังใจต่อว่า แต่เราเลือกเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เราได้ยินคำนั้น ขณะเรามีโอกาสเลือกเกิดได้ เมื่อขณะสมัยมาถึงทักขิไณยบุคคล มีอยู่พระพุทธศาสนามีอยู่ พระรัตนตรัยมีอยู่ เราซึ่งเป็นทายกทายิกา ผู้ให้ทานมีความพร้อม มีวัตถุทาน มีความศรัทธา พึ่งทำในตอนนี้ แล้วเราจึงเลือกเกิดได้ ถ้าอยากเลือกเกิดในตระกูลเศรษฐี เช่น ท่านอนาบิณฑิกเศรษฐี หรือมหาอุบาสิกาวิสาขา มหาเศรษฐีผู้เป็นเลิศในการให้ทาน จงหมั่นบริจาคทาน ท่านผู้ฟังครับ บัณฑิตในกาลก่อนกล่าวว่า เมื่อเรือนถูกไฟไหม้ ภาชนะใดที่เจ้าของนำออกไปได้ ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไป ย่อมถูกไฟไหม้ ฉันใด โลก สังขารโลก สัตว์โลก และโอกาสโลก ถูกชราและมรณะเผาแล้วก็ฉันนั้น ควรนำออกด้วยการให้ทาน เพราะทานที่บุคคลให้แล้ว เชื่อว่านำออกดีแล้วครับ เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลาไปแล้ว จึงควรใช้เวลาและทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เป็นประโยชน์ในการสร้างบารมี สิ่งใดที่เราให้คือนำออกด้วยการบริจาค ฝากฝังไว้ในวัตถุอันเลิศ คือทักขิไณยบุคคล สิ่งนั้นก็เป็นของเรา สิ่งอะไรที่เรายังไม่ให้ ไม่ได้บริจาค และยังไม่ได้นำออก มันก็ยังไม่เป็นของเรา เหมือนที่ไฟไหม้บ้าน เพิ่งไหม้บานประตู หน้าต่าง เรานำตู้โต๊ะเตียง เศษเงินเสื้อผ้า ออกมาได้แค่ไหน เราก็นำไปใช้แค่นั้น ส่วนไหนที่เรานำออกมาไม่ได้ ก็ถูกไฟไหม้ไป เอามาใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้ ชีวิตก็ถูกความแก่ ความเจ็บ ความตาย ประดุจไฟที่เผาลนเราอยู่ ตลอดเวลา เรือนกายเรือนใจนี้ จึงมีแต่วันเสื่อมสลายไปเรื่อย เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เรานำออกได้ สิ่งนั้นจะเป็นของเราอย่างแท้จริงครับ ทั้งนี้การดำเนินชีวิตต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาทครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณ ท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำธรรมะ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่านในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ